สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาพาทำลาบหมูรสแซ่บนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็ทำการหั่นหมูเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ สูตรวันนี้ก็จะเป็นหมูชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปก็เต็มปากเต็มคำเลย เมื่อหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาหั่นผักเตรียมไว้ค่ะ ก็จะเป็นต้นหอม ผักชี มะนาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะมีหอมแดงเพิ่มมาอีกค่ะ ตามด้วยกระเทียมแบบนี้นะคะ ชอบมากชอบน้อยใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลวนหมูกันนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำเข้าไปเมื่อน้ำเดือดก็เทหมูลงไปลวนแบบนี้ได้เลยค่ะ เอาแค่พอสุกนะคะ ให้เนื้อหมูเขานุ่มๆแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปสองชิ้นแบบนี้ค่ะ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นพริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่เข้าไปได้เลย ต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้าค่ะหนึ่งช้อน น้ำปลาสองช้อนนะคะ ตบท้ายเพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปสองช้อนเลย เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็โรยหอมแดงเข้าไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็ผักที่เราหั่นเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเพิ่มความหอมด้วยใบสะระแหน่เข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่เลย น่ารับประทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันค่ะ อืม ตักเข้าไปคำโตๆแบบนี้ค่ะ หมูนุ่มมาก หอมสะระแหน่หอมข้าวคั่วค่ะ รสชาติแซ่บมากเลยนะคะ คุณผู้ชมลองนำไปทำดูนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลย